สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตีฆ้อง ร้องข่าวทาง MetroTV แห่งนี้ครับ เป็นประจำเวลาประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสองกับเราสองคนครับ พี่ลูกน้ำบาจารีสดสินพงษ์แล้วก็ผมพีพริศแก้วพิบูลครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับพี่
Miss you so much
Miss you Hello Hello I love you love you จริงๆอยู่เป็นผู้หญิงที่อายกดไล
เออ เออ รับมารับมาได้ใจ เออ
ค์ไอ้ยานะครับ
ไรรัวรัว
สวัสดีห้าด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะเราไม่เจอกันนานมากเลย
เราไม่เจอกันนานนะครับ ผมต้องเจอป้ามาตั้งสองวันนะครับ
เออ
กว่าจะมาเจอคนที่มีความสดใสร่าเริงแบบนี้
ใจร้าย พี่เขาดูอยู่หรือเปล่า
ดูอยู่ตอนนี้พี่เขากำลังไปกาญจนบุรีอยู่นะครับผม
เออเออ อ๋อไปเอ่องานอบรมทีมประชาสัมพันธ์
อ่า ไม่ใช่ครับผมไปตามดูอุกกาบาตนะฮะ
อ๋อ
ที่เขามีข่าวตกตั้งแต่วันจันทร์นะฮะ
ค่ะว่าสรุปเป็นอะไร เป็นวัตถุจากนอกโลกหรือไม่หรืออะไรยังไง
อ่า กำลังจะไปคุยภาษาต่างดาวกันระหว่างพี่ปางกับอุกกาบาตนะครับผม
เออเออ ไม่ใช่
แซวเล่นนะหัวหน้านะบางที
นะคะด้วยความรักนะคะ
หากเราต้องจากกัน
เออ
จากกันด้วยเหตุใด
อืม
รักและคิดถึงนะครับผม
เออเออพี่เบิร์สนะคะ
อ่า สวัสดีจ้าด้วยคุณผู้ชมด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เบิร์สมาอีกแล้วนะคะ พี่ตู่พี่ตู่ก็มานะคะพี่ตู่ก็มา
มาทุกวัน พี่ตู่มาใช่ไหมจ๊ะ
พี่ตู่ในที่นี้คือพี่ตู่ที่คู่กับพี่เบิร์สเออ
พี่ตู่นันทิดาโอเค
โอเค
ว่าไงจ๊ะตู่จ๊ะ
อ๋อสวัสดีค่ะพี่เบิร์ส
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าตู่ด้วยนะจ๊ะคุณผู้ชมครับอยู่กับเราสองคน
<laughs> ค่ะ
<laughs> ก็วันนี้รายการของเราไม่ใช่รายการเพลงนะ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
แต่มาร้องเพลง
สร้างความสุข
ไม่รู้ผิดคีย์ไหม
หรือไม่รู้สุขหรือเปล่าอ่ะอืม
อ่า สุกสุกดิบดิบก็สลับกันไปแต่วันนี้จะเป็นวันพุธมากกว่าถ้าศุกร์จะเป็นวันสิ้นสัปดาห์
ค่ะ เออเออวันศุกร์ต้องเลยไปอีกสองวัน
นะครับ
แต่วันพุธก็สุกได้นะคะถ้าเราต้มให้เดือดมันก็สุกนะคะ
ใช่ อ่า อ๋อใช่ อันนั้นมาม่าครับพี่โฆษณาให้เขาอีกแล้วนะครับ
<laughs> ค่ะอ่ะ
ท่านมีเรื่องที่จะร้องเรียนร้องทุกข์ถ้าร้องเพลงไปคาราโอเกะไม่ต้องมาหาเรานะครับ
อืมอืม ไม่ไม่ค่ะ
ก็สามารถติดต่อมาได้ในหลากหลายช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นนกพิราบนะครับผม
ค่ะ
โทรเลขอะไรอย่างเงี้ย
มันจะถึงกว่าจะถึงสัญญาณได้ไหมแบบว่าตึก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 กดเอส
กุ๊ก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 
โอ เอส
เนี่ยอะไรเงี้ย
มันก็อาจจะถึง แต่ถ้ามันเป็นภัยด่วนๆ พี่คิดว่าวอดวายก่อน
หรือสมมุติที่บ้านท่านกำลังเอ่อข้างๆกำลังมีไฟไหม้
เออเออ เออเออ
นกพิราบลูกๆไปบอกนะ
เออเออ
สรุปนกโดนไฟย่างตาย
ถูกต้องกลายเป็นเมนูใหม่เลยนะคะนกพิราบเจียนอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาไม่เอา
เออ ให้เอานะฮะก็โทรเข้ามานะครับผมก็ที่เบอร์ศูนย์เก้าหกครับ
สงสารอืม ค่ะ
แปดห้าแปดเจ็ดสองสี่ห้าตอนนี้เป็นคนรับสายคนใหม่แล้วไอแอนอ้วนมาอยู่แล้วครับผม
ค่ะ นะคะให้ไปลดน้ำหนักก่อน
เป็นน้อง เป็นน้องแพรรับสายแทน
เออตอนนี้เป็นน้องแพร ขอโทษนะคะ ขอฟังเสียงน้องแพรใหม่สิคะ
เป็นน้องแพรรับสายแทน
และและแอนล่ะคะ
ไอแอนอ้วนครับผม แซวแอนเล่น
ทำไมพี่ไม่มีความเท่าเทียมกันเลย
โอ้
นะคะ
ตั้งแต่รู้สึกน้องแพรเป็นโคโปนี่นะครับผม
เออเออสดใสนะ
ช่างภาพนี่มาอยู่กันเต็มสตูเลยเมื่อก่อนนี่มีอยู่คนเดียว
แอน แอนฟังอยู่แอนข้ามกลับมาที่แผนกของเรานิดนึง
แต่พี่รักแอนเสมอ
อ่าเป็นไงล่ะใช่ไหมคะ
นะครับผม รักแพรด้วยเหมือนกันครับ
เออ
รักพี่ลูกน้ำครับผม
ขอบคุณค่ะ
รักทุกคนเลยนะจ๊ะ
นะคะเออพี่เบิร์ดรักทุกคนจริงๆนะคะรู้สึกตากล้องของเราก็ปิ๊งปังสดใสขึ้นมาทีเดียวนะคะ
อ่า ใช่นะครับ
หลังจากเมื่อก่อนก็จะทำงานแบบเฮียวเฮียวฮอฮอพอเจอน้อง
เออ
co-producer คนใหม่
อันนี้ขึงขังเลย
เออคึกคักขึ้นมาทันทีนะคะ
นะครับผม
แล้วก็แน่นอนนะคะน้องที่รับสายคนใหม่ของเราก็โทรมานะคะรับเรื่องราวร้องเรียนเหมือนเดิมส่วน ไลน์ ไอ ดี ของเรานะคะก็
แอดแอดได้
เออยัง add ได้เหมือนเดิมนะคะก็คุยกันอย่าจีบน้องเขาละกัน
คือแจ้งเรื่องราวอย่าขอรูปอย่าขอแบบคุยเสียงนะฮะเสียเวลาเวลาทำมาหากินนะครับผม
ค่ะ ไม่เอาไม่เอานะคะ เออนะคะไม่ใช่เว็บแคมนะอันนี้เป็นช่องทางในการร้องทุกข์ตีคอ
อ่า สวัสดีชาวโซเชียลแคมด้วยนะครับผมในวันนี้ไม่ได้นะ
ไม่เอานะคะอันนี้ ไลน์ ไอ ดี ของเราตีฆ้อง ดอท เมโทรทีวี ดอท คอมไม่ใช่โซเชียลแคม
อืม ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เอ่อว่าจะเป็นเครือข่ายไหนก็แล้วแต่
เออ
เอฟ เอช เอ็ม Maxim อันนี้ไม่ใช่
ไม่ไม่เอาไม่เอา
อันนี้เป็นน้องแพรเก๊กซิมนะครับผม
เออ
คล้ายๆเก๊กฮวยนะฮะ
นะคะ
หรือสายด่วนร้องทุกข์ครับโทรเข้ามาได้ที่เบอร์หนึ่งห้าห้าห้าครับ
ค่ะนะคะหรืออีกสายด่วนอีกเบอร์หนึ่งก็ได้นะคะอันนี้ก็หล่อตลอดนะคะหัวใจนะใบหน้าก็หล่อ
อืม เออ ครับผม
นะคะสำหรับบางท่าน
คนจะหล่อหล่อที่ใจใช่ใบหน้า
นะคะ ถูก
คนจะงามงามหน้าครับผม ไม่ใช่ใช่ไหม
งามหน้านี่มันฟังดูตกลงมันงามไหมอ่ะ
ดู ไม่งามนะครับ
เออนะคะสายด่วนหนึ่งเก้าเก้าค่ะพี่ฮีโร่ก็รอรับเรื่องราวร้องเรียนอยู่พี่ฮีโร่มีไลน์ด้วยนะคะพระรามหนึ่งเก้าเก้า add ไปได้เหมือนกัน
ใช่ อ่า or you can uh, send a letter
เออเออ เออ
uh, to
yes the ตู้ปอนอ
ตู้พน ตู้พน five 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 เช่นเดียวกัน
เออนะคะ
ตู้พนห้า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 ก็สามารถจะร่อนจดหมายมาได้นะครับผม
ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะอันนี้ก็จะเป็นช่องทางอีกหนึ่งช่องทางที่เราเรียกกันว่าช่องทางคลาสสิก
คลาสสิกนะครับผม
นะคะคือ
ซองนั้นเป็นของพี่ด้วย
ถูกต้องอย่าจ่าผิดเด็ดขาดนะคะเพราะว่าถ้าจ่าผิดเดี๋ยวก็จะไม่ได้เลื่อนยศ
ใช่ ใช่เพราะถ้าจ่าผิดจะเป็นแค่จ่า
ถูกต้อง
ถ้าจ่าถูกจะเลื่อนเป็นสารวัตรอ่า
ร้อยเอก เออร้อยตำรวจเอก
ครับผมเออนี่พี่เป็นคนเป็นคนที่มีรู้รู้เรื่องของนี้เคยมีแฟนคนในเครื่องแบบปะครับ
ชักจะไปกันใหญ่แล้วเออเออพี่พยายามซึมซับ คือหุยเรื่องนี้โฟกัสเรื่องงานจริงๆเออ
นี่คือร้อยเอกปัจจรีนะครับผม
ไม่ใช่ไม่มียศเออไม่เป็นคนไม่มียศนะคะ
อ๋อ ครับผม อ่ะ
อ่ะ
มาดูที่ข่าวแรกของเราแล้วกันนะฮะ
เข้าเรื่องของเรากันนะคะมาเริ่มข่าวแรกของเราในวันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวในกรุงเทพคือถ้าเราถาม
ผมเชื่อมากพี่
คนต่างวัยมันมันจะแบบตอบคำตอบไม่เหมือนกันเลยนะ
โอเคถ้าถาม
อ่ะสมมติถามถามพีถามพีวัยแบบพีพูดถึงเฮ้ยสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพพีนึกถึงอะไร
กรุงเทพ แน่นอนครับผมเอกมัยทองหล่อรัชดา
เออ
อาร์ ซี เอ
พี่ไม่ติดใจกับอะไรเลยยกเว้นรัชดา
อ๋อ
ช่วยแนะนำพิกัดแบบตรงๆจุดให้พี่นิดนึง
รัชดาถ้าเกิดท่านมาท่านจะมีบริเวณของ เอ็ม อาร์ ที สุทธิสานะครับจะมีเทพเจ้ากรีกยืนรออยู่ท่านเลยไปหน่อยนะฮะจะเป็นเรื่องของฝรั่งเศสนะครับผมหรือสามารถจะตรงต่อไปที่บริเวณของพระรามเก้าจะมีเมืองหลวงของฮอลแลนด์รออยู่
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ เออเออ กังหัน อ่ากังหันหมุนติ้วเลยอันนั้นอาจจะเป็นสถานที่ที่เราคิดว่าต้องมีไหวในการควบคุมนิดหนึ่งนะคะถ้าวัยแบบพี่เขาก็จะ
ครับผม อ่า ไม่
เลือกไปที่เหล่านี้
เอาจริงๆก็คือนอกจากเอ่อเอกมัยทองหล่อรัชดาแล้วก็
<laughs> ค่ะ
อาร์ ซี เอ แล้วนะครับยังมีที่ที่จะไปเที่ยว
เออ ถูกต้อง
ยกตัวอย่างเช่นริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
เออ
วัดแจ้งวัดโพวัดพระแก้ววัดระฆังทั้งเส้นเลย
ค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องวัดคนหนึ่งนะถึงแม้ว่ากลางคืนก็จะไปอยู่ผิดที่ผิดทางบ้าง
กลางวันอยู่วัด
เออเอออ่า
กลางคืนก็ไปอยู่
วัดเหมือนกัน
ที่อื่นคือกลางวันเนี่ยอยู่วัดโพนวดกลางคืนก็ไป
อ่า เออ วัดรอบเอวเอ
อ่า
อ <laughs> ให้มันได้อย่างนี้
สะพานควายครับผมสะพานควายครับผมแล้วถ้าเกิดพี่ลูกน้ำจะไปเที่ยวไหนฮะถ้าเกิดกรุงเทพของเรา
<laughs> นะคะ พี่เนี่ยก็เป็นวัดเหมือนกันนะก็จะเป็นวัดวาอารามวัดสายตาประกอบแว่น
วัดอะไรครับผม อ่า อันนี้อารมณ์อารมณ์แก่แล้วนะไม่ดีนะฮะ
โอ้โห ก็คือกรุงเทพมหานครเขาชอบมีโครงการฟรีไงแจกแว่นฟรีพี่ก็อยากจะไปรับอยู่
อ่า พี่รับมากี่อันแล้วครับ
เออ <laughs> อายุยังไม่ถึงจริงๆอีกปีเดียวนั่นเองรับได้แล้วนะคะอ่ะพูดถึงวัดวาอารามอันนี้จริงๆจังๆกันแล้วนะ
อ๋อ <laughs> ครับ
นอกจากวัดวาอารามห้างสรรพสินค้าคือคุณผู้ชมที่เป็นแฟน MetroTV แล้วก็เป็นแฟนคอลัมน์ลัดเลาะรอบกรุง
อ๋อ
ก็คือจะรู้หมดเลยว่าที่เที่ยวในกทมกรุงเทพมหานครเรามีอะไรบ้างแต่ล่าสุดเราจะมีแหล่งท่องเที่ยวใหม่คุณพีจริงๆเนี่ยก็เป็นที่ที่เราคุ้นเคย
ครับ อืม
เคยมีคนเขาขนานนามว่าเป็นถนนที่รถติดมาก
รถติดมาก
เออรถติดตลอดวัน
ถ้าปิ๊งในหัวผมนะ
เออ
ลาดพร้าวก่อนเลย
ถูกต้องที่นี่แหละจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่อย่ากังวลว่ารถจะติดเพราะว่าเราจะสัญจรทางเรือทางน้ำกันอะไรยังไงนะคะ
จะเที่ยวไง อ๋องงเลยนะครับผม
เออต้องมาติดตามเรื่องนี้เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นขอภาพเลยค่ะคลองลาดพร้าว
ลาดพร้าวนี่คือผ่านบ้านผมเลยนะ
ใช่ไหมคะ
ตั้งแต่เซ็นทรัลลาดพร้าวยันถึงบริเวณของเอ่อลาดพร้าวเก้าสิบสี่ทาวน์อินทาวน์นี่คือบ้านผมเลยนะ
เออ ค่ะ บ้านยาวมากอ่ะ
ไม่คือเส้นนี้ไงติดติดเหลือเกิน
เออเออ นะคะ
ติดตั้งแต่ห้าโมงเย็นยันสี่ทุ่มอ่ะ
ถูกติดจริงๆนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะถ้าสมมติมีโครงการนี้เนี่ยมันก็อาจจะช่วยแบบทุเลาเบาบางปัญหารถติดเพราะเราจะแบบว่าสัญจรทางเรือกันไงนะคะเขามีการลงพื้นที่โดยกรุงเทพมหานครจัดระเบียบคลองลาดพร้าวนะคะหลังจากมีการอนุมัติสร้างเขื่อนตลอดแนวคลองลาดพร้าวค่ะเพื่อจะเตรียมพัฒนาคลองนี้ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยพีการเดินทางนี่ก็จะเชื่อมต่อกับระบบขนส่งอื่นๆด้วยพอพีลงรถปุ๊บก็ไปต่อ
อือฮึ
เอ็ม อาร์ ที ต่อ บี ที เอส
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ทิ้งรถไว้ที่บ้านได้เลยนะคะเราก็ช่วยแก้ปัญหารถติดกันด้วยแล้วเขาก็มีการพิจารณาบริหารจัดการสิ่งก่อสร้างลุกล้ำลำน้ำสาธารณะคลองลาดพร้าวเพราะจะมีการก่อสร้างเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็กและประตูระบายน้ำคลองลาดพร้าวคลองบางบัวคลองถนนคลองสองคลองบางซื่อก็ย่านนั้นทั้งหมดเลยนะคะ
อืม ทั้งเส้นเลย
แล้วก็ใช่ทั้งเส้นเลยบริเวณเขื่อนเดิมอุโมงค์ยักษ์พระรามเก้าถึงรามคำแหงไปทางประตูระบายน้ำคลองสองสายใต้สัญญาลงนามสัญญาจ้างเนี่ยนะคะก็คือสามสิบกันยายนใกล้จะถึงเนี้ยสิ้นเดือนนะคะระยะเวลาก่อสร้างก็ประมาณสี่สิบสองเดือน
จะเริ่มแล้ว อืม อันนี้จะคล้ายๆกับการสัญจรของเส้นเอ่อคลองแสนแสบ
ก็ไม่นานนะ ใช่ใช่
นะครับ
นึกถึงตลิ่งชันเหมือนกันนะ
แล้วรู้สึกว่าน่าจะมีจุดที่ไปเชื่อมต่อนะเพราะว่าของ
อืม
คลองแสนแสบเนี่ยเริ่มจากผ่านฟ้าและจะไปถึงบริเวณสนามราชมังคลาด้วยไปเส้นของรามคำแหงด้วยและเส้นลาดพร้าวมันตัดกับเส้นรามคำแหงพอดีด้วยนะครับ
ค่ะ เออ ใช่ค่ะ อ่านะคะแล้วก็อย่างที่เราเห็นอย่างไรก็ตามนะคะ
เนี่ย ลุกล้ำเนี่ย
ใช่อันนี้เลยคือลุกล้ำเขาก็จะมีการดูแลจัดเตรียมข้อมูลที่อยู่อาศัยเพื่อรองรับการรื้อย้ายผู้ลุกล้ำคือกรุงเทพมหานครเนี่ยใจดีมากเลยนะกรณีลุกล้ำเนี่ยก็มีการดูแลนะคะคือก็เข้าใจเห็นอกเห็นใจคนที่เขาแบบอยู่มานานเนี่ยนะคะก็จะมีเรื่องของ
อืม
ข้อมูลที่อยู่อาศัยรองรับอีกที แล้วก็เร่งรัดโครงการจัดหาที่อยู่อาศัยใหม่ ให้รองรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโครงการนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้สำรวจเบื้องต้นไม่น่าเชื่อนะ สามพันยี่สิบสาม หลังคาเรือน เห็นแบบนี้นะคะ
โอ้เยอะนะ
เยอะนะคะ ที่ได้รับผลกระทบนะคะ ซึ่งทางด้านท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ท่านก็เลยมอบหมายให้สำนักการจราจรและขนส่งเนี่ยแหละค่ะ เตรียมพัฒนาเส้นทางการจราจรทางน้ำเลย จะได้ไปเชื่อมกับระบบขนส่งมวลชนอื่นๆด้วยนะคะต่อไปแล้วก็แบบสบายเฟี้ยวฟ้าวแล้วนะคะ
อืม
นั่งเรือต่อรถไฟฟ้าต่อรถใต้ดินใช่ไหม
อ๋อ อ๋อฮะ
แล้วก็แบบว่ากินลมชมแม่น้ำไป
อ๋อ
อืม เก๋
จะทำให้เราสามารถหลีกเลี่ยงเส้นที่รถติดมโหฬารได้อีกหนึ่งเส้นนะครับ
ๆใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะ
แล้วเมื่อกี้พูดถึงเรื่องถ้าเกิดคนที่เขาอาจจะต้องมีการเปลี่ยนที่อยู่ใช่ไหมครับกทมมีอีกหนึ่งกิจกรรมซึ่งเป็นกิจกรรมที่เลิศหรูอลังการมากนะครับ
เออ ค่ะ ค่ะ
ปกติเวลาเราจะสร้างบ้านนะครับสักหลังหนึ่งนั้นนะฮะ
ค่ะ เออ
เราต้องมีการจ้างเยอะแยะมากมายแบบแปลนก็ต้องจ้าง
ถูกต้องเลย โอ้ แค่แบบแปลนน่ะก็ต้องเสียเงินจ้างแล้วนะจริงๆอ่ะ
จะยังไงดีจะมีฟังฟังก์ชันยังไงดี
เออ
จะกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำดี
นั่นน่ะสิ เราจะมีแบบระเบียงยังไงที่ไหนจะวางจากุซี่อะไรจากุซี่
อ่า อะไรนะ จากุซี่หรือว่าเออโอเคจากุซี่ก็ได้นะฮะ
<laughs> ค่ะ
มีจะวางอะไรอีกไหมครับผม
วาง คิดไม่ออก
อ๋ออยากจะมีแบบบาโคนี่หน่อย
เออเออมีบาลคอนี่
อ่า
มีกาเซโบ
มี chandelier ไอ้ไรก็ไม่รู้ชาเต็มสแมัทนี่นะครับผมคือจะมีบ้านแบบไหนนะครับเราก็ต้องมีการเสียเงินใช่ไหมครับแต่ครั้งนี้การปลูกบ้านนั้นนะครับขั้นตอนแต่ละอย่างที่ใช้เงินนะครับที่เสียไปเยอะนะครับคราวนี้กทมจะมีการเปลี่ยนนะครับมีแบบบ้านมาให้ค่าใช้จ่ายน้อยกว่าและถูกใจมากขึ้นแน่นอนนะครับมีการปรับไปเปลี่ยนมาหลายต่อหลายรอบวันนี้เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะอีกแล้วจะเป็นอย่างไรกทมจะมาแจกบ้านยิ้มกันนะครับผมแปลนบ้านนะไม่แจกบ้านนะ
เอออะไรอย่างเงี้ยอืม <laughs> ค่ะ เออ ค่ะ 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 อืม เออ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โหชอบท่ามากเลยอ่ะอืม
บ้านยิ้มนะครับผม ก็กทมของเรานะฮะจะแจกแบบบ้านยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนที่สนใจนะฮะโดยสามารถจะไปรับแบบบ้านได้ที่สำนักงานเขตทั้งห้าสิบเขตครับโดยทางคุณสัญญาชีนิมิตรปลัดกรุงเทพมหานครกล่าวถึงโครงการดังกล่าวว่ากรุงเทพมหานครนั้นได้จะทำโครงการแบบบ้านยิ้มเพื่อประชาชนระยะที่สามเพื่อให้บริการแก่พี่น้องที่ต้องการก่อสร้างบ้านพักอาศัยทั้งก่อสร้างใหม่และก่อสร้างเพื่อทดแทนบ้านหลังเก่าที่มีอายุการใช้งานนั้นนานแล้วครับเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการจัดจ้างออกแบบบ้านจากหน่วยงานเอกชนนะครับสำหรับโครงการระยะสามประกอบด้วยแบบบ้านชั้นเดียวนะครับ
อืม อืม ค่ะ
จำนวน สี่สิบห้า แบบแบบบ้านทั่วไป สามสิบ แบบและแบบบ้านสำหรับคนที่มีอายุแก่ๆหน่อย
อืม ค่ะ อืม
สิบห้า แบบด้วยกันนะครับ
เออ
แบบบ้านสองชั้นจำนวน หกสิบสี่ แบบแบบบ้านทั่วไป ห้าสิบเก้า แบบแล้วก็ผู้สูงอายุอีก
อืม
ห้า แบบด้วยกันนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้มีแบบบ้านสามชั้นด้วยนะ
อืม
จำนวน สิบเอ็ด แบบอันนี้คือบ้านนะไม่ใช่หมูแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ
ก็ผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถจะไปเลือกชมบ้านตัวอย่างได้ที่เว็บไซต์ของสำนักการโยธากทมครับติดต่อขอรับแบบบ้านได้ที่กองแผนงานและประสานงานสาธารณูปโภคสำนักการโยธาชั้นหกศาลาว่าการกทม
โอ้ ค่ะ
สองที่ดินแดงนะไม่ต้องมาที่เสาชิงช้าไม่ต้องไปดินแดงนะครับหรือที่ฝ่ายโยธาของสำนักงานเขตทั้งห้าสิบเขตในวันและก็เวลาราชการนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับโดยค่าใช้จ่ายนะครับท่านต้องเสียด้วยนะ
อืม อ่าอ่า
ประมาณเดี๋ยวผมคำนวณก่อนนะรู้สึกจะไม่เกินสองบาท
เท่าไหร่คะเท่าไหร่ เฮ้ยทำไมทำไมถูกขนาดนั้นน่ะ
เพราะว่าท่านต้องเอาไปซีล็อกเองนะครับผม
อ๋อแค่ค่าซีหลอกแค่เนี้ย
เพิ่มเติมที่เบอร์ ศูนย์สอง
ค่ะ
สอง สี่ หก เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด นะครับ
บ้านสวยมากเลยแต่พี่สงสัยเราจะเข้าไปยังไงมันเล็กมากเลยคือนิ้วก็เข้าไปในประตูไม่ได้แล้ว
พี่ โมเดล
อ๋อ
มันคือโมเดล
อ๋อไม่ใช่บ้านจริงอืม
เอ่อโมเดลมันคือเป็นการย่อสเกลลงมา
อ๋อ
อ่าให้เราดู
พี่ก็นึกว่าบ้าน ขนาดประมาณนั้น
งั้นต้องรอให้เราวายวายวายชนกันก่อนแล้วก็มาสิงสถิตตรงนั้นนะครับผม
เออ
ก็ใครจะอยากมีบ้านก็อย่าลืมว่าไปซีล็อกได้นะ
ค่ะ อืมอืม
ไปทำเรื่องซะแล้วก็ไปขอซีล็อกอยากจะได้เป็นผมจำได้ว่าชื่อมีชื่อมงคลเยอะแยะมากมายเลยนะ
ค่ะ ถูกต้องเลยนะคะเหมาะสมกับ
อ่า สิงหนครา
โอโอโอ
ที่จะมีรูปคล้ายๆแบบสิงโตแล้วก็มีแบบโมเดิร์นอีกมากมาย
อยู่แล้วรวย
อ่า
ความเชื่ออะไรแบบนี้นะคะแต่สุดท้ายแล้วนะคะไม่ว่าบ้านจะเป็นทรงไหนบ้านนี้จะงามอย่างไรถ้าไม่มีเธอ
ใช่ นะครับ ดอกไม้ประตูแจกันดินทรายต้นไม้
ค่ะ
ใหญ่
อืม
แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟที่สวยงาม
ค่ะ
ขอบรั้วและริมทางเดินต้นหญ้าอยู่ในสนาม
เออ
บ้านนี้จะมีความงามได้ถ้ามีเธอ
เออ
รายการนี้จะมีความงามได้ถ้ามีคุณผู้ชม
ถูกต้อง อ๋อ ถูกต้องโอ้ย
ไอ้ยา
จบดีจบสวยมากเลยถ้าเป็นนางงามก็รับมงเลย
รักเด็กอักเลยนะคะ
<laughs> นะคะ
คือบ้านเนี่ยมีบ้านเดียวพอ
อืม ถูก
ไอ้บ้านเล็กบ้านน้อยที่มีอยู่เนี่ย
มันจะไม่สวยละ
ไม่ดีแล้วนะครับผม
ถูกต้องมันจะวอดวาย
รักเดียวใจเดียวจะดีที่สุดนะครับ
ค่ะ ถูกต้อง
ดูนกเงือกเป็นตัวอย่าง
เออยังไงยังไง
ถ้าดูตัวอย่างที่แย่ให้ดูช่างภาพของเราครับผม
เออ <laughs> นะคะถูกต้องเลยคนนั้นเนี่ยปกติเขามีบ้านสวยนะแต่ตอนนี้วอดวายแล้ว
อ่า เพราะบ้านเยอะเหลือเกิน
เขามีบ้านสวยหลายหลังเกินไป
เป็นคนที่
อืม
เมืองไทยไปที่ไหนก็ไม่เคยอับจนครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะยังไงคะ
มีบ้านเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยครับ
<laughs> ใช่แล้วค่ะตอนนี้ผนังเขาไม่ได้ฉาบด้วยวอลเปเปอร์
เชียงใหม่ ยันนราธิวาสมีหมด
<laughs> มีหมดนะคะเขาพูดได้ทุกภาษาเลยตั้งแต่เหนือจรดใต้
ครับผม
<laughs> นะ
เชียงรายปัตตานีก็ไปอยู่ได้ครับผมอ่ะ
เราเราเอ่ยชื่อเขาดีไหมเผื่อเมีย
ไม่ดีครับผม อย่าบอกเขาชื่อบอยไม่ดีครับผมอุ้ยตายอุ๊บอุ๊บขออภัย
ไม่ฟัง ตายแล้วโอ้ไม่ตั้งใจจริงๆนะคะ
มัน <laughs> อ่ะไปไป
ขอขอโทษบอยแล้วก็เมียบอยทุกคนด้วย
อ่ะพี่จะพูดบอยทำไมอีกครับผม
<laughs> ลืมอีกแล้วค่ะไม่ตั้งใจจริงๆ
พี่พูดอย่างนี้พูดพูดพานุวัฒน์เลยดีกว่าครับผมเอาไม่ใช่นะครับ
เออ <laughs> นะคะ
อ่ะ
พูดถึงเรื่องบ้านสวย
ข่าวสามดีกว่าพี่น้ำครับผมเปลี่ยนเรื่องครับ
ข่าวสามนะคะยังอยู่ที่เรื่องของบ้านเหมือนกันคือบ้านถ้ามีครบทุกอย่างแล้ว
อืม
มีน้ำมีทุกอย่างอ่ะมีเธอด้วยแต่ถ้าไม่มีไฟฟ้าอันนี้ก็เซ็งเป็ดอยู่เหมือนกัน
อ่า ต้องไปอยู่ยุคหินแล้วนะครับผม
นะคะแต่อย่างไรก็ตามอย่าเพิ่งเซ็งกันไปคือเขาก็มีเหตุผลนะคะเรื่องที่ต้องงดจ่ายกระแสไฟนะคะช่วงวันพฤหัสบดีแล้วก็วันเสาร์นี้วันศุกร์ด้วยจะเป็นคิวของบ้านใคร เรามีมาแจ้งกันนะคะ
บ้านใคร เอาอะไรครับพี่
เอออย่างที่บอกการไฟฟ้านี่เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตเรามากเลยนะคะ การใช้ไฟฟ้านี่เหมือนการทานอาหารเลยนะคะ หลายคนบอกเพราะว่าเราเนี่ยต้องการใช้ไฟฟ้าอยู่ตลอดเวลา เหมือนทานอาหารตลอดเวลาอะไรแบบนี้
อันนั้นคือคนที่กินตลอดเวลานะครับผม
นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทราบข้อมูลว่าบ้านเราอยู่ในเขตที่เขาจะมีการประกาศดับไฟฟ้าหรือเปล่า สิบถึงสิบห้า กันยายนนี้ กอฟอนการไฟฟ้านครหลวงนะคะ เขาต้องทำงานเกี่ยวกับสายป้อนไฟฟ้าแรงสูงคุณพีเพราะจะพัฒนาระบบบำรุงรักษาระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม เริ่มจาก
เพื่อความปลอดภัยนี่เลยวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนค่ะ รามอินทรา สามสิบแปด แยก สาม ซอยชัยพฤกษ์ สี่ นะคะ ส่วนเสาร์ที่ สิบสอง กันยายน ซอยประชาอุทิศ ยี่สิบเจ็ด แค่บางจุด แล้วก็ประชาอุทิศ สิบเจ็ด แยก หกถึงหนึ่ง บางจุด จรัญสนิทวงศ์ สี่สิบสาม และบริเวณใกล้เคียง วิภาวดีรังสิต ซอย ยี่สิบห้า ประเสริฐมนูกิจ ลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด แยก สิบสาม โยธินพัฒนา สิบเอ็ด แยก หนึ่ง เฉลิมพระเกียรติ รเก้า ซอย หก ค่ะ
ต่อไปที่ราชวิถีซอยเจ็ดนะครับถนนมิตรไมตรีถนนบางแวกซอยพร้อมศักดิ์นะครับอาทิตย์
อืม ฮะ อืม
สิบสาม กันยายนจะประกอบไปด้วยนะฮะงดจ่ายไฟฟ้าบริเวณปากซอยเพชรเกษม
ค่ะ
สี่สิบหกประชาอุทิศ
อืม ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด แยกสี่
อืม
ถนนประชาราษฎร์ครับซอยพระรามที่
อืม
สองทับแปดสิบสาม แยก หนึ่ง ครับ
อืม
ถนนลาดปลาเค้าซอย สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบห้า
ค่ะ
ซอยลาดพร้าว แปดสิบ แยก ยี่สิบหก ครับ ถนนจรัญสนิทวงศ์ซอยเฉลิมพระเกียรติ
อืม
รเก้า ซอยแปด ซอยสี่ และซอยสอง
ค่ะ
ถนนคลอง สิบถึงสิบสี่ ครับ และซอยประวิตรและเพื่อน
ค่ะ
สาม และก็วันจันทร์เนี่ยจะมี
อืม
หนึ่ง วันที่ไม่มีการงดนะครับผม
อ่า
ข้ามไปวันอังคารเลยนะครับ
ค่ะ
จะมีซอยเทียนทะเล เก้า แล้วก็ซอยหมู่บ้านเอ่อเกาสำราญ สองแยก
อืม
สิบ นะครับ ส่วนพรุ่งนี้พฤหัสที่
ค่ะ อ่า
สิบ กันยางดจ่ายบริเวณรามอินทรา เก้าสิบห้าเก้าสิบเจ็ด
เออ
และริมถนนรามอินทรานะครับ
อืมนะคะ ใครที่เนาะอยู่แถบนี้ก็นะคะจะได้ทราบไว้ก่อนอาจจะแบบว่าออกนอกบ้านไปใช้ไฟบ้านเพื่อนไปใช้ไฟออฟฟิศหรืออะไรก็แล้วแต่
หลายที่เหมือนกันนะ อืม กฟน. นะครับผมก็กฟน.แจ้งมานะครับ
ค่ะ ค่ะ <coughs> ทำไมบอยต้องกุมขมับคะมีบ้าน
กฟน.ไม่จ่ายไฟยังพอไหวแต่ถ้าใครไม่จ่ายเงินเดือนตายครับผม
เออเออ เออ อ่า <laughs> อันนี้ดับอนาถเลยนะดับดับอนาถตัวเอง
ดับอนาถ คือไม่มีไฟเลยยังไปอาศัยบ้านเพื่อนได้แต่ถ้าไม่มีเงินกินข้าวเราจะไปไหนไม่ได้เลย
ใช่ อาศัยเพื่อนก็ไม่ได้เพราะเพื่อนไม่ได้เหมือนกัน
เพื่อนก็ช็อตเหมือนกันนะครับผมช็อตนี่ไม่ใช่มีไฟนะ
<laughs> ถูกต้อง ไม่ใช่ช็อตไฟฟ้าเออ
ไม่มีตังค์นะฮะอ่ะ
<laughs> ค่ะ
นี่เป็นเรื่องราวในช่วงแรกนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเป็นช่วงสองแล้วกันนะตอนนี้พักสักครู่ครับผม
ค่ะ